ไอ้การ์ตูนเรื่องนี้ผมได้เอามาจากเพื่อนผมที่มันทำลงเว็บตูนแล้วมาทำเป็นแอนิเมชัน ซึ่งมันมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเต็นขี้แตกนะมึงอย่าเข้าใจผิด คนพวกนี้น่ากลัวเป็นบ้า โชคดีจังแฮะ อย่างน้อยก็มีคนที่คล้ายๆเรา อันดับแรกต้องทำความรู้จักซะก่อน ไง ฉันชื่อจอร์จนะ นายชื่ออะไรเหรอ เออโย่ นี่ไอหมาเวรใครสั่งให้แกพูดวะ หุบปากไปเลย ฉันอยากแนะนำอะไรหน่อย ถ้าพวกแกยังอยากอยู่ที่เรือนจำนี้อย่างปลอดภัยขึ้นแล้วก็ ฉันแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าเป็ดนั่นจะดีกว่านะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ เจ้าเป็ดนี่มันเป็นใครกันแน่นะ ดูนั่นสิ พวกเด็กใหม่
โคตรน่าเย็นน่ะ
สวัสดีนักโทษใหม่ทุกท่าน ขอต้อนรับสู่เรือนจำมาดากัสการ์ เรือนจำแห่งนี้เป็นเรือนจำพิเศษที่มีไว้กักขังนักโทษที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรง และเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งก็หมายความว่า นี่ก็คือสถานที่กักขังพวกสวะภัยสังคมแบบพวกแกไง พาพวกมันไปห้องขังเลย ไม่ต้องให้พวกมันถามคำถามแล้ว
บ่นเหี้ยอะไรเงี้ยน่ารำคาญชิบหาย เอาละถึงแล้ว นี่ห้องขังรวมของพวกนายหกคน แถมมีรุ่นพี่ที่เขาอยู่มาก่อนด้วย ถ้าพวกนายสงสัยอะไรก็ถามเขาละกันนะ ขอให้สนุกนะ โชคดีละกัน
ไงพวกเด็กใหม่ ชื่ออะไรบ้างเหรอ แนะนำตัวทีสิ
โย่ฉันชื่อจอร์จ
ใครแม่งสั่งให้มึงแนะนำตัวว่าไอ้เหี้ยจอร์จมึงควรจะเอาชื่อที่อยู่บนเสื้อมาให้พวกกูดูมากกว่าไอ้เวรตะไลเอ้ย ไหนดูดิพวกแกชื่ออะไรกันบ้าง อืม แรมซี่ ไฮเซน ธีรพัฒน์ ลิโต เตน ขี้แตก